พูดได้
ก่อนเกิดเรื่องเรามีปัญหาอะไรคนตายปะ
ไม่มี
เราอยากขอโทษไหมคะเพราะเขาเป็นเพื่อนรักเราเขาให้เรากินเราอยู่แต่เราทำไมทำอย่างนี้กับเพื่อนนะคะ
พูดได้น้องพูดได้
พูดได้เพียงเพื่อต้องการอยากจะได้เงินไปหาแฟน
โอเคไม่เป็นไรสุดท้ายอยากขอโทษคนตายไหมเพราะว่าเขาช่วยเหลือเรามาตลอด
อยากขอโทษอะไรไหมครับ
อะไรนะคะ
แม่ไหม
อยากขอโทษ
แม่ผู้ตายไหม
อยากขอโทษแม่ผู้ตาย
อยากบอกอะไรกับครอบครัวเขาไหมครับ
อยากบอกว่าขอโทษค่ะ
พี่ขอขึ้นหน่อยครับ
โอเค
เดินค่อยๆ
ค่อยๆ
ผู้ต้องหารายนี้ ก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ในวันที่เกิดเหตุคือวันที่ 16 ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่ 17 คือวันเสาร์ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผู้ต้องหารายนี้ได้ไปพบ ผู้เสียชีวิตที่ห้องพักนะฮะบ้านเช่า ใกล้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับในจุดเกิดเหตุ นะครับมีการตระเตรียม อาวุธมีดไปนะครับแล้วก็ไปพักอยู่ กับ ผู้ตายตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็อยู่ในห้องกับผู้เสียชีวิตจนถึงเวลาประมาณ ตี 2 กว่านะครับ คาดว่าช่วงเวลาเกิดเหตุก็คงอยู่ระหว่างประมาณตี 2 ถึงตี 3นะครับ ผู้ต้องหารายนี้ได้ใช้ อาวุธมีดนะครับเชือดไปที่คอของ ผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นก็ได้ ชิงทรัพย์เอาทรัพย์สินมีค่า ของผู้เสียชีวิตไปนะครับมีตามรายการที่ปรากฏนะครับแล้วก็ได้เอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตขับหลบหนีไปนะครับ ต่อมา ได้มีเพื่อนของผู้เสียชีวิต มาทราบว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้และได้มาแจ้งความที่สภ.ไทรน้อยนี่เวลาประมาณ 11 โมง นะฮะอันนี้ต้องขอชมเชยท่านผู้ว่าการแล้วก็ ท่านรองเก่งแล้วก็ทีมงาน ของโรงพักไทรน้อย นะครับแล้วก็ของสืบจังหวัด นนทบุรีนะครับ หลังจากทราบเหตุตอน 11 โมงของเมื่อวานนี้ได้ทำการสืบสวนติดตาม จับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับ ภายในวันนั้นนะครับภายในเมื่อวานนี้ไม่เกิน 10 ชั่วโมงสามารถติดตามจับกลุ่มได้ผู้ต้องหาหลังจากก่อเหตุแล้ว ได้นำ ทรัพย์สินบางส่วน เช่นสร้อยคอทองคำไปขายนะครับได้เป็นเงินออกมา แล้วก็หลบหนีไปที่จังหวัดลพบุรี จนต่อมา ทางเจ้าที่ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานจนได้หมายจับ นะครับได้หมายจับ แล้วก็ไปจับกุมตัวได้ที่จังหวัดลพบุรีประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับอันนี้ต้องขอชมเชยว่าสามารถ พิชิตคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญรายนี้ได้อย่างรวดเร็วนำตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีที่สภ.ไทรน้อย สอบสวนแล้วผู้ต้องหารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับอันนี้ก็เป็นความผิดโทษ จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ
แม่อยากขอบคุณมากๆเลยคุณตำรวจทุกท่านที่ตามจับ คนร้ายที่ฆ่าลูกแม่แม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนเขาก่อเหตุเขางานที่จะเชือดคอคนหนึ่งมันดูโหดเหี้ยมไหมอะพี่เขาทำโดยมีสติเลยใช่ไหม
ก็ผมว่าตอนนี้เนี่ยตามคำรับสารภาพของเนี่ยหลับอยู่ เขาก็ขึ้นคร่อมกดคอ ปิดปากแล้วก็อีกมือได้ใช้มีดเชือดเข้าไปที่
เส้นเลือดใหญ่
ลำคอเนี่ย
ตรงเนี้ย
นะตัดเส้นเลือดตัดหลอดลมยังไงเสียชีวิตแน่นอน
อะไรกันมาก่อน
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยก็เป็นเพื่อนรักกันเมื่อกี้ผมก็ซักเหมือนกันเอาเป็นเพื่อนรักกันไปฆ่าเขาทำไม
อ่า อันนี้คือได้จากกองปราบ
ก็บอกว่าเนี่ย ก็วางแผนมาอยากจะได้เงินอยากจะได้มอเตอร์ไซค์
เอาทรัพย์สินของลูกแม่ไปแม่ไม่ว่าเลย
อืม
นี่มาฆ่าลูกแม่อย่างเหี้ยมโหด
อืม
แม่อยากจะให้ ศาลตัดสินประหารชีวิตไปเลยลูก
อืม
ถ้าไม่ประหารชีวิตเดี๋ยวออกมา มันก็ทำกับคนอื่นอีกลูก
อืม
มันไม่เข็ดละคนพวกนี้มันไม่เข็ดแน่
ครับ
นี่เพื่อนรักกันมันเพื่อนรักกับลูกแม่มันยังทำกับลูกแม่ได้ลูก